ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เอส เอ็มเกมแก๊งนะคะ นี่ วันนี้นะคะแปลกใหม่นะคะเราจะมาเล่นเกม rov กัน เล่นกับ Snake เหมือนเดิมนะคะงั้นเราไปเล่นกันเลยคนเราจะเอาคิกซี่นะคะ
อยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
Snake เอาเทลอนัทสิ
ดูก่อน
เออตัวนั้นแหละเทลอนัท
แค่ ยืนยัน
เทลอนัสนี่เราเอาคิกซี่อันนี้นะ skin อะไรก็ไม่รู้จะไม่ได้แหละแต่อยากได้ skin อันนี้
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับ
จะเริ่มแล้วทุกคน
ถึงตาของคริสซี่แล้ว
เราจะไปเลนกลางนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะชนะไหม
เราจะไม่แย่งบัฟกันนะคะ แต่ว่าเราจะช่วยกัน
ใช
แม่่มันจะหอมฉุย
แต่ถ้าใครแย่งบัฟเราเราตบค่ะ
มิสแกน
มิสแกเลย ตอนนี้คือไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเสียใจมาก
จริงทุกคนเราโล่ม่วงด้วย ตัวละครเราโล่ม่วง ลิมของสเน็กลิมิเต็ด
My God เอ
ไปเริ่มกันเลย
ศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยไม่มีใครไปเลนนั้นเลยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
เลนล่างอะสเน็กไปเลนล่าง
ทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
นี่ทุกคนคิกซี่โอ้ my god โอ้ my god คิกซี่เปิดมาคิกซี่ก็เอาแรงแล้วทุกคน อย่าเพิ่งเข้าไป มีนี่เข้า
ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
เข้าปุ่มเลยเฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยเอาเอาเอา เออระวังระวังระวัง คิกซี่คือตัวแรงมากเลยนะทุกคน มันไม่ค่อยแรงอะแต่ว่า เนี่ยเราฆ่าคิกซี่ได้แล้ว
ก็มีจุดจบเหมือนกัน
โอ้ยเราโดนเราโดน นี่ทุกคน เด็กไปเพิ่มเลือดก่อนนะคะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
นี่ วิไปดูเลนล่างหน่อย
เฮดช็อต เลนล่างเหรอ
อืม
อยู่เลนกลางก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเลนนี้จัดการเอง
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้จัดการเอง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอเคสเน็กไปเลนล่างหน่อย
เลนล่างมีคนไปอยู่เฮ้ยมันไม่มีนี่หรอ
โอ้ทุกคนเราจะขีดแล้ว
ไปเลน
นี่มาเพิ่มเลือดกันนะคะ
นี่ อันนี้ของพี่เมย์
อุ้ยมันมากันสองตัว
เอ้ย
มาสิมาสิ โอ้ทุกคนเราขีด แต่มีคนมาช่วยแล้วนะ
มีจุดจบเหมือน
เรามา
สเน็กไปเลนล่างหน่อย มีคนไปโจมตีเลนล่าง
เลนล่างเหรอ
อืม เดี๋ยวเราดูเลนกลางเอง เฮ้ย เทลอานัทมาเลนกลางว่ะ เราจะไปโจมตีเทลกัน
ขออภัยในเสียงแทรกนะ
มาดิ มาสิอยากจะไฟก็มางับ
มาครับทุกคน
อือหือ อุ้ยลูกสมุนมันโจมตีฉันช่วยด้วย ไปฆ่าลูกสมุนมัน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
โอเค เฮ้ย มันมา
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
โอ้ จะโดน โดน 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 แล้วเมื่อกี้เผลอกดใช้ไอเนี่ย เฮ้ย ไปโจมตี ไปโจมตีไอนี่ ไปโจมตี Dark Slayer กัน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
ดักเลเยอร์
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
กดใช้ skill เลย เฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
กำลังถูกส่งออกไป กลับไปการเข้ามาในตัวฉัน
ไปไปตีป้อมเลย เออมันมาไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวสเน็กมาช่วยหน่อย มาช่วยตีลูกสมุนหน่อย
โอเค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 
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
ทุกคนตอนนี้ก็คือเรามีแมวอยู่บ้านก็แบบใหม่กว่า
ไปตีป้อมมัน เฮ้ย เราเสียป้อมมา เนี่ยเนี่ยเย่ ป้อมมันแตก ป้อมเราก็แตกคน
อย่าเข้ามานะ
ระวังระวัง วิมาตีป้อมกัน
ไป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 
ป้อมมันจะแตกแล้ว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ทุกคนเราขีด
เสร็จแล้ว
มันมันจะมาลุมป้อมเราอุ้ยป้อมเราจะแตกแล้วสเน็กไปดูป้อมล่างหน่อย
แล้วก็
มันมาป้อมล่างกันน่ะ ระวังระวังระวังมันแอบอยู่มันแอบอยู่มันแอบอยู่
จำไว้เลย
อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ป้อมนั้นมันจะแตกแล้วเราไปลุมป้อมนั้นดีกว่า ป้อมกลางของมันเพราะทุกคนถ้าเราเล่นไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะเพิ่งหัดเล่น
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
บินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
นี่นี่นี่ไปไปป้อมมันไปป้อมมัน เย้ป้อมมันแตกแล้ว คน
An enemy has been defeated.
อืมเราเราเลือดเหลือน้อยแล้ว ทุกคนเรากลับบ้านก่อนเรากลับบ้านก่อน
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอ้ยทุกคนเราผิดอีกแล้วอ่ะ
What? เหมือนกัน
คีบเลนมังกรบุกมาแล้ว
อย่า อย่าขึ้น
เฮ้ยระวังระวังระวังเรากำลังจะเกิดแล้วทุกคน ไปไปลุมป้อมมันกัน
เราเสร็จแล้ว
ไปไปป้อมกลางเลยไปป้อมกลางเลย
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
ต้องกลางแล้ว
อืม
เออ
นี่ลูกสมุนมาเต็มเลย
เหยียบดอกไม้นะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน นี่ ตุ้ม นี่เรามาช่วยกันตีป้อมนี้กัน โอ้ยโดนโดนโดน
อ่ะ
เย่ เฮ้ยตัวนี้มันตึงอ่ะระวังนะ เฮ้ยระวังระวัง สเน็ค ระวังขิด
ตอนนี้ต่อ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Where you going?
มันมา
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเกิด
เฮ้ยแต่ป้อมมันแตกแล้วนะเราไปโจมตี Dark Slayer ก่อน
น้องคนนี้เกิดแล้วเหรอ
เออ
มา
โจมตี Dark Slayer ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย ป้อมในของเราถูกโจมตี
ป้อมกลางมาป้อมกลาง
มาโจมตี Dark Slayer ก่อน นี่มันอยู่รุมอยู่ข้างบนมาโจมตี Dark Slayer ก่อน
โจมตี Dark Slayer
Ultimate.
สเน็กมาตรงนี้
Down.
ขอโทษด้วย
นี่ขึ้นมาขึ้นมา โจมตี Dark เลย
นี่คืออาณาเขตของฉัน
เนี่ยมันจะแตกแล้วอีกนิดนึง เฮ้ยสเน็กตุยอ่ะ เฮ้ยมันแตกแล้วเย่
ไม่อยากจะเชื่อ
โหดเกิน
โหดเกินเออจริง โอ้จะขิดจะขิด กลับบ้านก่อนนะกัน โอเคไม่กลับแล้ว เฮ้ยไอเทวนัทมาว่ะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วป้อมกลางเลยเดี๋ยวป้อมกลางหมดแล้ว
เราดูป้อมกลาง ไปโจมตีป้อมมาเลย Dark Slayer มามามา
Tower has been destroyed.
อืมจะคิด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 
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันมา มาสิมาสิมันกลัว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยตึงอ่ะทุกคนนี่เรากำลังจะชนะระวังระวัง เฮ้ย Dark Slayer มาแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
คนจะขิด เย้ นี่ทุกคนเราพวกเราชนะนะคะทุกคน
มาดูกัน มาดูกันคราวนี้ใครเป็น เอ็ม วี พี
อ่าโอเค คือแบบ
อาจจะเป็นน้องหมี
ทุกคนตึงมากเลยนะ คือแบบมารวมตัวกันอะ แล้วก็ปึ้ง เฮ้ย ทุกคนนี้เป็น เอ็ม วี พี อะแต่ตัวนี้มันตึงอยู่นะ อุ้ย ได้รับเหรียญทอง อืม
เยี่ยมมากทุกคน
ชอบคุณสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวไปก่อนนะคะ
นี่ทุกคน
เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะมีอะไร
คือชนะนะคะทุกคน ใครอยากให้เรามาเล่น
คลิปหน้า อะไรก็มารอดูกันนะคะ
ใครอยากให้เรามาเล่น rov กันอีกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย